สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ร้านหมึกสดย่างนะครับนี่มาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ หมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ด นายหมึก โอ้โหแม่ค้านี่สวยเลยนี่อันนี้หมึกอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้มีหมึกกระดองค่ะ
อ๋อแล้วนี่หมึกอะไร
อันนี้หมึกสายค่ะ
อ๋อแล้วในอนาคตจะมีหมึกอะไรมาขายบ้างครับ
ก็จะมีหมึกไข่เราดูไว้ ก็จะมีหมึกกล้วยอะค่ะ ดูไว้ก่อนนะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
พ่อค้านะครับผมกำลังย่าง ยอดเยี่ยมเยี่ยม น่ากินเลย นี่แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า
สวัสดีค่ะ